ก่อน
พี่ชัด เก้าอี้ ก็มันยืน
ก็ต้องน้ำผึ้ง ก็ต้องไม้แดง แล้วเกลื่อนต้นใจนั้นนายก็ได้
หนักไหม อ่ะ ให้ลูก ไม่เจ็ดโก้โน่น เออ เจ็ดโก้ นอนมันมีดินมันไม่เก็ตเลย น้ำเต็มยัง นั้น ติดดินนั้น
แรงจะ
ทำให้คม ทำใส่ในนั้นก็ได้ มันชิ่งด้วย นอ
บ่ลงเนาะ ว่าจังไรบ่